กรงใหม่พร้อมกับขนทรงใหม่ของเขานะคะทุกคน
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่กุ้งกับพ่อป๋องก็พาดีไซน์มาซื้อกรงใหม่ให้สายไหมนะคะทุกคน เพราะว่ากรงเก่าของสายไหมที่เป็นแบบพับได้มันขาดนะคะ ทุกคน ความซนของสายไหมนะกัดจนขาดหมดแล้วนะดีไซน์อยากได้แบบไหนคะนี่แล้วก็มีด้านนอกอุ้ยอันนี้ไซส์เล็กจิ๋วแล้วก็อันนี้น่าจะพอได้เนี่ยสายไหมอะเนาะ เนี่ยพวกนี้น่าจะได้ มีข้างบนด้วยแต่ว่าข้างบนเล็กไปหน่อย นี่นะ อันนี้ใหญ่ เนี่ยสองไซส์เนี้ยน่าจะได้เนี่ยลูกเนี่ย ใช่ อันนี้เป็นแบบไหนอ่ะก็ใหญ่ก็นั่นแหละก็หมายถึงว่าน่าจะได้ลูก เท่าไหร่อ่ะ1,300แบบนี้1,300แต่ว่ามันเป็นทรงแบบนี้มันเป็นทรงแบบไหนอะลูกมันมีแบบสี่เหลี่ยมตรงนู้นด้วยลูกไปดูดิ เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยสี่เหลี่ยม นี่สีชมพูกับสีฟ้า อันนี้สีดำสีดำแต่สีดำเล็กอันเนี้ยกำลังดี ให้ใส่ใหม่อะเนาะลูกเนาะพ่ออยู่ไหนแล้วไปตามพ่อมาดูค่ะ เนี่ยรูปแบบนี้ก็ดีนะอันนี้1,400อันนี้มีถาดข้างล่างให้แบบนี้เลยเนี่ย ดึงมาเนี่ย คือถาดรองอึรองฉี่อะแล้วก็พื้นตรงนี้มันเป็นแบบเนี้ยไม่ว่ามันดีกว่าพื้นเอียนสีชมพูนะใช่ป่ะไหนได้หรือยังคะ สรุปได้แบบไหนเอ่ยอะไร อ้าวเถียงอะไรกันไม่รู้ทุกคน ทำไมคะลูกว่าไง ได้หรือยัง อ๋อสรุปเรื่องแบบนี้นะเป็นกรงแบบพับได้ใช่ไหมมีถาดรองฉี่รองอึด้านล่างเรียบร้อยเลยนะคะทุกคนอ่ะ ไปจ่ายเงิน อ่ะดีไซน์จำวิธีพับไว้นะเผื่อเวลาพาสายไหมไปบ้านยาย เผื่อพาสายไหมไปบ้านยายได้เอากรงไปด้วย อ๋อนี่นะทุกคนเอาด้านข้างสองข้างเข้าไปข้างในแบบนี้ ดีไซน์ทีนี้เราเอาสายไหมไปได้แล้วเนี่ยถ้ามีกรงอะลูก เราใส่ไหมไปบ้านยายได้ถ้ามีกรงอะ แบบนี้แล้วก็ ว้าวเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเจ๋งมันพับได้เจ๋งดีไซน์ไปบ้านยายได้เลยและตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่เลยกรงใหม่พร้อมกับขนทรงใหม่ของเขานะคะทุกคน
แม่มันไม่ยอมออกเลย
ไม่ยอมออกเลยเหรอะคะเออบ้านใหม่เหรอะคะ นี่อันนี้ดีไซน์กับพ่อช่วยกันจัดให้แล้วนะมีที่นอนมีที่ใส่อาหารมีที่กินน้ำเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ด้านบนนี่เอาไว้คุมตอนกลางคืนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะหนาวใช่ไหมคะ สายไหมชอบไหม สายไหมชอบกรงใหม่ไหม ไม่ยอมออกเลยสำรวจอยู่
เขาจะมอง ตรงนู้น เพราะว่าของเขาไปไหน
อ๋อ
<laughs> ไปไว้ตรงนั้นตรงนั้น
อ๋อเพราะว่าซื้อใหม่มันมีถาดรองข้างล่างแล้วไง
ใช่มาตรงนี้
ใช่ นี่ ก็หวังว่าจะไม่อือไม่ฉี่บนที่นอนแค่นั้นแหละดีไซน์ เนาะ
แต่ส่วนมากไม่เห็นจะอึ โกงอะเนาะ
ใช่แปลกสายไหมไม่ยอมอึในกรงนะทุกคน
แล้วก็พอตื่นเช้า
แต่ อึที่ไหนรู้ไหม อึในบ้าน <laughs> และนี่นะทุกคนกรงเก่าของสายไหมนะคะทุกคนนี่ที่เราต้องซื้อใหม่เพราะว่านี่เลยให้ดูผลงานนะทุกคนผลงานสายไหมขาดยับเยินมากดูดิขาดหมดทุกมุมเลยนะแล้วแบบว่าขังสายไหมไม่ได้แล้วเพราะว่าสายไหมก็จะออกได้นะนี่มุมนี้ก็ขาดนะทุกคนนี่ดูสิขาดหมดเลยนะแต่ว่าข้างบนอะไรอย่างเงี้ยยังดีอยู่มันขาดแค่ตรงอย่างเงี้ยตรงพื้นนะดู ซนมากไป
ใส่บาตรติดคุก
<laughs> ไปใส่ไหมไปแล้วนะบ๊ายบายนี่นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะแม่กุ้งกับพ่อป๋องแล้วก็ดีไซน์นะก็ไปซื้อกรงใหม่มาให้สายไหมนะคะทุกคนทดแทนอันเก่าเพราะว่ามันขาดแล้วเนาะนี่เลย
เอาคนสอนเข้าไปด้วย
เฮ้อกรงใหม่เหรอไม่ยอมออกมาค่ะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ